น้องจะพาพี่ล่องใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดำดูปังการัง น้องจะพาพี่ตกหมึกตอนดึก ทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคน
คืนนี้เราพักที่นี่นะคะ ชื่อว่า Holiday Inn ค่ะ อยู่ติดทะเลเลย หน้าหาดนพรัตน์ธารา เราไปเช็คอินกันก่อน โอ้ล็อบบี้สบายมากเลยเนาะ ห้องพักของเราในวันนี้ หนึ่งหนึ่งศูนย์แปด ไปดูข้างในกันเลย มีอะไรบ้าง โอ้ เดี๋ยวเขาจะมาเสริมที่นอนให้นะ ไปดูห้องน้ำก่อน อ๋อ มีอ่างอาบน้ำ โอ้ pool access ไหนดูสิ เปิดไปดูเลย โห สบายมาก น้องอยากไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องของเราจากทางด้านหน้าริมสระน้ำกันเนาะ ว้าว อันนี้รอบๆโรงแรม โอ้ สั่น ขอโทษที นี่ป๊าป๊ากับน้องเฮลตี้ทำอะไรกันอยู่นะ ทางเดินไปที่ห้อง อันนั้นคุณยายนั่งอยู่ใส่เสื้อสีเหลือง
ไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอา
อึ๊บ น้องเฮลตี้กับป๊าป๊า
ก่อนนะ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 มาแล้วระวังนะมันลึกนะ
กำลังไปสระว่ายน้ำเด็กค่ะ อ๋อ อีกที่หนึ่ง สระอีกสระที่สองเนาะ โซนตรงนี้ก็จะมี pool access ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าความเป็นส่วนตัวตรงนู้นน่าจะเยอะกว่า เพราะว่าตรงนี้จะมีเด็กมาเล่นสนามเด็กเล่นด้วย นี่เนาะพี่กับป๊าป๊าค่ะ ว้าว สไลเดอร์ น้องเฮลตี้มาเล่นสไลเดอร์ด้วยค่ะ ไหน ตรงนี้เหรอ
บันไดด้วย
สไลเดอร์เลย เย้ ว้า เก่งมาก รอบๆก็
ที่ไปอันแดงมั่งอันข้างหลังอ่ะขอไปถ่ายอัน
มีบาร์ ก็ถือว่าคนเยอะ ตรงนู้นมีสไลเดอร์อันใหญ่ด้วย สำหรับคนที่ไม่ได้มีโปรแกรมไปไหน แล้วอยากจะพักผ่อนก็ที่นี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว บรรยากาศยามค่ำคืน เริ่มกลับมาคึกคืนแล้ว มีชาวต่างชาติเริ่มมา Night Market เฮลตี้ bye bye ค่ะ เก่ง ตั้งใจจะมาหาอะไรกิน มาเจอของเล่น bye bye น้องชอบมากค่ะ อันนี้เป็นเหมือนถนนคนเดินแถวอ่าวนาง มีอาหารให้เลือกหลากหลายแล้วก็มีเป็นเก้าอี้เหมือนเป็นซุ้มเบียร์ให้นั่งด้วย มีป๊าป๊ากับคุณยายค่ะ bye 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 จ้า bye bye เร็ว bye bye
นี่ยิ้มหวานหน่อย
ว้าว
วันนี้